เจ้าหญิงหน้างอกับกระจกพูดได้
ที่เมืองเมืองหนึ่งมีเจ้าหญิงแสนสวย แต่เธอเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเองมากเลย แล้วยังชอบทำหน้างออีกด้วย จนใครๆ พากันเรียกเธอว่าเจ้าหญิงหน้างอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หญิงไม่ใส่ชุดนี้ ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
โธ่ใส่เถอะเพคะชุดเนี้ยน่ะสวยดีออกนะนี่อย่าทำหน้างออย่างนั้นสิเพคะเจ้าหญิงไม่น่ารักเลยทำหน้างออย่างเนี้ยอีกหน่อยก็ไม่มีใครเขาอยากเข้าใกล้หรอกนะ
ไม่ต้องมายุ่งกับหญิงหรอกนะ
โธ่ทำหน้างออีกแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยสิเพคะ
ไม่ต้องยุ่งรำคาญจริงๆเลย นี่แน่นี่แน่ นี่ไง
อ๋อ เจ็บนะเพคะ
น่ารำคาญจริงๆเลยหญิงออกไปเล่นที่อื่นดีกว่าเชอะ
ผู้คนในเมืองต่างเอือมระอาในนิสัยเอาแต่ใจตัวเองของเจ้าหญิง รวมทั้งเพื่อนเล่นของเจ้าหญิงด้วย
เฮ้ยพวกเรา เจ้าหญิงหน้างอมาทางนี้ค่ะหลบกันเถอะ
เร็วๆเข้ารีบหลับเร็วๆเดี๋ยวเจ้าหญิงมาเห็นรีบหลับเร็วๆเข้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คือคำสั่ง หญิงบอกให้หยุดไง ทำไมไม่ยอมหยุดล่ะ นี่คือคำสั่งนะ หยุดนะ เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครหยุดเลยอ่ะ หยุดสิ หยุดนะ นี่คือคำสั่งนะ หยุด <laughs> ไปไหนกันนะ ไปกันหมดเลย กลับมาเล่นกับหญิงสิ กลับมาสิ <laughs> วิ่งหนีหญิงกันไปหมดเลยอ่ะ <laughs> แล้วหญิงจะเล่นกับใครล่ะ <laughs> กลับมาสิ
เพื่อนๆทุกคนวิ่งหนีเจ้าหญิงหน้างอไปกันจนหมด ปล่อยให้เจ้าหญิงหน้างอร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่คนเดียว ทันใดนั้นเกิดมีเสียงเล็กๆดังแว่วมา
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหญิง เจ้าหญิง เฮ้ยเฮ้ย
ใครนะ เสียงของใครนะ
ฉันเอง ฉันอยู่ทางนี้น่ะ เฮ้ย
ไหนล่ะ ฉันไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ ใครบังอาจแกล้งฉัน อย่าให้รู้นะ ฉันจะลงโทษให้เข็ดเลย
อย่าเพิ่งโมโหแซ่ฉันน่ะไม่ได้แกล้งเธอหรอกนะ ฉันอยู่ทางนี้นี่ไง ก้มดูฉันเซ่ฉันอยู่ข้างๆเท้าของเธอนี่แหละ นี่ไง เห็นฉันแล้วหรือยังฮะ
กระจกน่ะเหรอ
ใช่ ฉันเอง ฉันเป็นกระจก
กกกระจกพูดได้เนี่ยนะ ใครกันเนี่ย นี่มันไม่ใช่หน้าของฉันนี่
นั่นแหละหน้าตาของเธอล่ะเจ้าหญิงหน้างอเธอน่ะชอบทำหน้างอเวลาไม่พอใจอะไรก็จะทำหน้างอเอาแต่ใจตัวเองเอะอะโวยวายไม่เคยนึกถึงคนอื่นแล้วใครที่ไหนล่ะจะอยากมาอยู่ใกล้ๆเธอฮะไม่มีใครน่ะอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหญิงหน้างออย่างเธอหรอกน่าจะบอกให้นะ
นี่หน้าของฉันจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมมันถึงน่าเกลียดอย่างนี้ล่ะ ตายจริง แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ แล้วหน้าของฉันน่ะจะกลับเป็นเหมือนเดิมไหมเนี่ย ช่วยฉันทีสินะเจ้ากระจกพูดได้ ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้ไปตลอดชีวิตนะ
ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกนะเจ้าหญิงนอกจากตัวของเธอเอง
แล้วฉันจะต้องทำยังไงล่ะ
ง่ายนิดเดียวแค่เธอเลิกนิสัยเอาแต่ใจตัวเองเลิกเอะอะโวยวายเลิกทำหน้างอแล้วหัดยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนอื่นๆไม่นานหน้าของเธอก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมว่าแต่เธอจะทำได้หรือเปล่านะ
ทำได้สิ ฉันทำได้ อย่างนี้ใช่ไหม ค่อยๆยิ้ม อย่างนี้ อย่างนี้ ทีละนิด ยิ้มสวยหรือยังจ๊ะ
นั่นแหละดีมากต่อไปเวลาเธอเจอใครนะก็ต้องยิ้มสวยๆอย่างนี้เข้าไว้นอกจากมันจะทำให้เจ้าหญิงดูน่ารักแล้วมันยังทำให้คนอื่นๆน่ะอยากเข้าใกล้เจ้าหญิงอีก
งั้นต่อไปอ่ะ ฉันก็จะมีเพื่อนเยอะแยะเลยนะสิ
ใช่แล้ว
ตกลง งั้นหญิงก็จะยิ้ม ยิ้ม แล้วก็ยิ้ม
จากนั้นมาทุกคนก็เลิกเรียกเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงหน้างอ เพราะเธอไม่เคยทำหน้างออีกเลย กลับเปลี่ยนเป็นเจ้าหญิงที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และเป็นที่รักของทุกๆคน และตั้งแต่นั้นมาเจ้าหญิงก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยมากมาย